ธรรมะสวัสดีขณะนี้ผมอยู่ภายในบริเวณพุทธอุทยานวังน้ำเขียวตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ชาวพุทธทั้งหลายถ้าเผื่อท่านชื่นชอบเรื่องของคำว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาได้ในพุทธอุทยานวังน้ำเขียวแห่งนี้จะมากไปด้วยเรื่องของพญานาคราชที่นี่น่าสนใจมากเพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาบริเวณพุทธอุทยานวังน้ำเขียวแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็เข้ามากราบบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณนี้ทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพญานาคราชลองมาเที่ยวกันครับถ้าเผื่อท่านมาเที่ยวตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยต้องแวะมาที่อุทยานพุทธวังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับแล้วท่านมาขอพรพญานาคราชบริเวณนี้ท่านอาจจะโชคดีก็ได้นะครับอยู่ที่บุญวาสนาของท่านดังนั้นบอกอีกครั้งหนึ่งมาเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวพลาดไม่ได้พุทธอุทยานวังน้ำเขียว ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ